แม่นั่น นั่น นั่น โอ้ย ไป ไปแล้ว โอ้ย อาบ อาบ อาปุ้ย เอ้ย พ่อใส่เบิ่งแน่นั่น ใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อุ๊ย ไปแล้ว เดี๋ยว แม่ ได้แล้ว อาปุ้ย อี อี อยู่ดากเจ้านี่ พ้นขึ้นไปแล้ว อาปุ้ย ลงมาแล้ว พุ้น พุ้น ปุ้ย มันเมื่อย โอ้ย ปาด พี่น้อง
พี่น้อง
ให้โตบักเนี่ย
ปวดได้ปวดดี ตั้งไห้ได้แล้ว ยังจังสิยังได้บัดนี้
พี่น้อง ยายสุแสงถืกปลาดุกตอนนั่งไห้อยู่ ไถมาเป็นหน้าบกว่าสั่ง
โอ้ย หอยมือแรงมันสิบกว่าล่ะ น้ำมันกว้างเนาะ น้ำมันหลาย
เออ คุณพ่อแพงนั่งเฝ้าอยู่
มันดังอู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  มันหู
น้ำใกล้สิบกแล้ว
อีหยังอยู่ทางนี้มัน
ยังเป็นตาคือบ่เบิ่งซ่องแหละฮะ
มีปลาอยู่ ปลาเข็ง ปลาเข็งนั่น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 
ใส่
หัวปลาคอมันโผล่ขึ้นอยู่นี่
กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายจ้า พบกับอีหล่าน้อยสีนานวลคนอ้วนของตรงพะโล้งใหญ่อีกแล้วพี่น้องจ้า วันนี้สิพาพี่พาน้องมาหาลงสร้างจับปลาอีกแล้วพี่น้อง มาเบิ่งนำกันนะพี่น้องจ้า สิได้ปลาหลายบ่นะพี่น้องจ้า มากับยายสุมแสงคือเก่าพี่น้องจ้า มื้อนี้สิหมานบ่นะยายสุมแสง
คือบ่ยายสุมแสง ลุยคักแท้
ขี้ตมติดหน้า
ใส่ได้บ่ยายสุมแสงให้พี่น้องเบิ่งแหน่
ได้แต่ปลาเข็ง
โอ้ย ปลาเข็งแม่งามงาม นี่ปลาคอ ใส่นางเค้กเน่า ลุยขี้ตม โอ้ย
โอ้ย นั่นนั่นเนี่ย
นั่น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  อ้าว ขวด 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 ขวดเข้าไป ยายสุมแสงลุยคักพี่น้องจ๋า พุ้น พุ้น อุ้ย ตาย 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 อุ๊ย ปลาเข็ง อุ้ย ตัวงามงาม
เอ้า ตัวนี้เฉยเลย
น้ำบ่ทันได้บกดีเนาะแม่เนาะ บกดีมันก็สิหลายอยู่ พูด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 แล้วไปแล้วไปแล้วตายตายตาย
มันนี่เขาห้อยเบิดหรอก
ย่ำเอาย่ำเอาอยู่ข้างๆยายซุ้มแสง
มันบ่ทันเจอมันบ่ทันหูดินี่
เอ้ยพี่น้องใกล้เบิดแล้ว แม่นั่นบุงบุงยุ่นแม่
โอ้
เอา
ย
ยายซุ้มแสง
โอ้ยยายตุ้มแตงก็มีแต่ขี้ดิน
ปาดพี่น้องเบิ่งสารรูปยายซุ้มแสง
จับปลา
ปลาปุ่น
เดี๋ยว
ค่ะ
ปลานั่นปลากระเดิดหลายได้หลายดีไหม เออเห็นเอียนอยู่นี่บ่พอ
ยายซุ้มแสง
มันหมดไปอยู่นี่ไหม เอียนไหม เอียนตัวใหญ่หนึ่ง เอียนกับตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอนั้น อันนั้นนั่น เบิ่งเด้อพี่น้องก็สิจับอ๋อไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แม่ เข้าสายแล้วพ้นสวนออกพุ่นแล้ว ไหลอยู่ โอ้ โอ้ ไปแล้วไปแล้ว อีพุ่นพุ่นมาแล้ว อะปุ้ย <laughs> น่าแหวงนั่นอยู่ข้างๆนั่นนั่นนั่นตัวนั้น อุ้ยปุดแล้ว ปุดแล้วลงมาเหรอ นี่นี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง พี่น้องมึงยายซุ้มแสงก็ลุยคักลุยแน่จ้าพี่น้องจ้า ยายซุ้มแสง ยังไม่ยังอีก ไม่ยังตอด <laughs> ยายซุ้มแสงลุยคักลุยแน่ นี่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 หัวปลาดุก หัวปลาดุกตัวหนึ่ง ไปแล้วแม่ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ยกปลาเข็งมายายซุ้มแสง นี่แม่ตัวหนึ่งปลาเข็งแม่ อุ้ยพี่น้องปลาเข็ง แม่ยายซุ้มแสงอันนี้ปลาดุกหน่อยตัวหนึ่ง ปลาดุก คุณยายจับใช่ไหม จับทำไมปลา ปลาดุกตาย <laughs> มันปลาเสี่ยมกับมีต้นแม่น่ะแหวงพุ่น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 แล่นไปแล้วแล่นไปแล้วพุ่นพุ่น นั่นจับปลาคักโอ้ย ปลาคอมีแต่ตัวเท้าๆนี่นี่นี่ไอ้พ่อยนี่ตัวหนึ่งเนี่ยนี่
เดี๋ยวปลาดุกงบใหญ่มาจับ
ทอด จับ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวปลาเสี่ยง
นี่ได้แล้ว ไปแล้วไปแล้วไปไปโตโตโตมานี่มานี่แล้วมานี่แล้ว ขึ้นแล้วพ่อเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเขาตากูหาเด็กรัง อู้ยายสุบแสงลุยคักยายหันหน้ามาเบิ่งกันน่ะ คักบ่ผุดอู้ยายสุมแสง ปะคอยยายสุมแสงพี่น้อง เรียนลงมาหอด ห้องให้ยังล่ะแม่ยาย ตื่นนี่ยังล่ะไปตาตื่นตาทวงโอ้ย <laughs> บ่ถือเลขหรอก
บ่เป็นหยัง
พุ่นปู๊ดพุ่นพี่น้องได้ไปแล้วโตหนึ่งพุ่น พุ่นบ่คอใหญ่พุ่นพุ่นพุ่น ขั้นหลุมอุ้มหลุม โอ้ปุ้ยพุ่น เดี๋ยวปุ้ย
ไปจับเอาเบิ่งกันน่ะ
แม่ลองไปจับเบิ่งกันน่ะ
เออ
แม่ไปจับเอาปุ้ย
ไปเบิ่งกันน่ะลงไปจับเบิ่งกันน่ะแม่ ไปยังไง
นั่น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  นั่นพ่อปุ้ยปุ้ยพุ่นหัวมัน พุ่นว้ายว้ายว้ายมาพี่แล้วมาพี่แล้ว นี่พุ่นพุ่นแล้วได้พุ่นอ่ะปุ้ย
แม่น้ำไปลงมายัง
ใช่ <laughs> ได้บ่นั่นพุ่นนั่นจับได้บ่นั่นตาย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 พุ่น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 ปุ้ยปุ้ยพุ่นพุ่นพอแล้วขึ้นพุ่นแล้วจับได้ง่ายพุ่นแม่
น้ำแม่น้ำแม่ น้ำน้ำน้ำ
นี่นี่นี่ โอ้ยจับบ่ทันพุ่นพุ่นพุ่นเทียงเอาตายแล้วตายแล้ว
แม่น้ำพี่น้อง
นั่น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 มาแล้วมาแล้ว นี่นี่นี่ปุ้ยแม่ลงไปลุยแม่แม่นั่นนั่นนั่นโอ้ย ไปไปแล้ว โอ้ย อาบอาบ อาปุ้ย เอ้ยพอใช้บ้างแน่นั่น ใช้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เข้าอีหลี ใหญ่คัก อาปุ้ย ใหญ่ได้ใหญ่ดีพี่น้อง อุ้ย ไปแล้ว เดี๋ยว แม่ ได้แล้ว อะปุ้ย แม่มันก็อยู่ซื่อๆ มันคือบ่ดิ้น มันก็อยู่ซื่อๆ นั่นน่ะปุ้ย นั่น อีพุ่น พุ่น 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 โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ว้าว โอ้ย พุ่น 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 ดีดองดองนะยายจอย โอ้ย พี่มันมาอยู่พี่ เอ๊ะ เอ๊ะ อยู่ดากเจ้า เอ๊ะ พุ่น ขึ้นมาแล้ว พุ่น <laughs> อะปุ้ย ลงมาแล้ว พุ่น พุ่น ปุ้ย ปาด งัดเอาพุ่น เอ๊ะ ไปปล่อยมันเห็นยัง <laughs> มันหลุย มันหลุย นั่น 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 ก่อนเอา <laughs> มันเมื่อย โอ้ย ปาด พี่น้อง
พี่น้อง
<laughs> ให้โตบักง่ายหนึ่ง เอ๊ะ นั่น ไปอีกแล้ว โอ้ย บ้านเบิดดินแม่นอนนี่แม่ นี่ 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 อีกตัวหนึ่ง